สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock News Update ในช่วง Pre-Open Report ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2569 โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าวหุ้นธุรกิจ ช่องทาง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันภัชชา ภัทรเดชาธรรม เช่นเคยนะคะ รายการ Stock News Update ของเราก็จะมารวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของวงการตลาดหุ้นตลาดทุนไทย ตลอดจนตลาดหุ้นทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมประกอบการพิจารณากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ ไปดูทางด้านตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมากันค่ะ ดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีมีการปิดปรับตัวลดลง โดยเป็นการปรับตัวลงแรงที่สุดในรอบ 2 เดือน หลังจากที่นักลงทุนนั้นวิตกจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขู่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมกับ 8 ประเทศในยุโรป จนกว่าสหรัฐจะได้รับอนุญาตให้ซื้อกรีนแลนด์ทำให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวลดลง 1.34% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง 1.78% ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดปรับตัวลดลง 0.39% ขณะที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดทำการนะคะ เนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ค่ะ ไปอัปเดตกันที่ตลาด commodity กันต่อนะคะ ไปดูราคาน้ำมันดิบดูไบเมื่อคืนวันที่ผ่านมากันค่ะ ราคาก็มีการปิดปรับตัวนะคะ เรื่องจากว่าปิดทำการเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เช่นกัน ทีนี้เราไปดูเรื่องของราคาถ่านหินนิวคาสเซิลเมื่อคืนที่ผ่านมากันค่ะ ราคามีการปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.23% มาปิดอยู่ที่ระดับ 109.10 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ส่วนค่าการกลั่นเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 15.04% มาปิดอยู่ที่ระดับ 4.36 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ไปดูสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ปิดทำการเนื่องในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เช่นกัน ไปเช็คค่าเงินบาทกันค่ะ เช้านี้เปิดตลาดอยู่ที่ 31 บาท 25 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าใกล้เคียงกับราคาปิดตลาดเมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ 31 บาท 26 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล โดยเฉพาะเหรียญบิตคอยน์เช้านี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 2,903,351 บาท ซึ่งใน 24 ชั่วโมงปรับตัวลดลง 0.21% ค่ะ อัปเดตภาพรวมของตลาดทั่วโลกกันแล้ว กลับมาดูภาวะการตลาดหุ้นบ้านเรากันต่อค่ะ คุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยค่ะ ก็ปิดอยู่ที่ระดับ 1,283.20 จุดนะคะ ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นไปค่ะ บวกอยู่ที่ 7.60 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.60% โดยมูลค่าการซื้อขายนะคะ อยู่ที่ 36,145,560,000 บาท ไปดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดกันค่ะอันดับที่ 1 CPO ปิดอยู่ที่ 43 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 2.35% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,588,440,000 บาท อันดับที่ 2 เดลต้าปิดอยู่ที่ 168 บาท เพิ่มขึ้นบวกไป 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 0.60% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,769,290,000 บาท อันดับที่ 3 BDMS ปิดอยู่ที่ 19 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป 60 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 3.17% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,746,660,000 บาท อันดับที่ 4 K-Bank ปิดอยู่ที่ 191 บาท 50 สตางค์ ปรับลดลงไป 2 บาท 50 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 1.29% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,527,360,000 บาทและอันดับที่ 5 PTTEP ปิดอยู่ที่ 116 บาท 50 สตางค์ เพิ่มขึ้นบวกไป 50 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 0.43% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,473,730,000 บาท ไปดูปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มนักลงทุนกันค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดในแดนบวก มาจากการซื้อของนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธิอยู่ที่ 1,064,320,000 บาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 865,150,000 บาท ส่วนนักลงทุนในประเทศขายสุทธิ 1,353,230,000 บาท สถาบันในประเทศขายสุทธิ 576,240,000 บาท ส่วนการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้งเมื่อวานที่ผ่านมา มีมูลค่าซื้ออยู่ที่ 15,761,520,000 บาท มูลค่าขาย 14,901,780,000 บาท เท่ากับซื้อสุทธิ 859,740,000 บาท ที่เป็นสัดส่วนประมาณ 42.11% ของปริมาณการซื้อขายทั้งตลาด โดยถ้าหากว่าเราไปดูย่อยๆรายหุ้นที่ใช้โปรแกรมเทรดดิ้งซื้อขายสูงสุดมี3อันดับนะคะ ได้แก่หุ้น Plan B THG และ VGI ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเริ่มต้นสัปดาห์ดัชนีก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะโดยก็มีแรงซื้อกลับหุ้มกลุ่มค้าปลีกนะคะรวมถึงกลุ่มโรงพยาบาลที่ก็ถือว่าลงมาแรงในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะรวมไปถึงแรงซื้อหุ้นใหญ่ๆอื่นๆเข้ามาหนุนด้วยก็มองว่าเป็นแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติที่ทยอยเข้ามาเก็บอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนสำหรับแนวโน้มวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการเอาไว้นะคะว่าตลาดนั้นจะมีการแกว่งไซด์เวย์หลังจากที่ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วค่ะโดยตลาดหุ้นสหรัฐนะคะคืนนี้ก็ปิดทำการในวันมาร์ตินลูเทอร์คิงค่ะโดยให้แนวต้านไว้นะคะอยู่ที่ 1,290 จุดและแนวรับให้ไว้อยู่ที่ 1,270 จุดค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันค่ะ คีรีธอส.ปั้นโปรเจกต์ยักษ์เปิดบ้านชาวไทยแสนล้านราคาต่ำกว่าตลาด 30% เจาะกลุ่มเป้าหมาย Gen Y คีรีกาญจนพาสประธานกรรมการ BTS ผุดโครงการอสังหาใหญ่เบิบบ้านชาวไทยมูลค่าแสนล้านบาทประเดิมเฟสแรกคอนโดมิเนียม 2 โครงการเกือบ 20,000 ยูนิตปักหมุดที่ศรีนครินทร์ 40 ไร่ 4,150 ยูนิตและคลองหลวง 115 ไร่ 7,500 ยูนิตจับมือธอส.ปล่อยกู้ชูจุดเด่นราคาต่ำกว่าตลาด 25-30% เริ่มต้น 1,600,000 บาทเน้นกลุ่มเป้าหมาย Gen Y ผู้เริ่มทำงานรายได้น้อยถึงปานกลางเปิดจองแล้ววันนี้หาก feedback ดีเล็งเปิดตัวอีกหนึ่งโครงการช่วงมีนาคมปี 69 กฟผ.ชัดไม่ขายหุ้นบินไทย 3 โบรกใหญ่ชี้เป้าสูง 10 บาท 40 สตางค์กลุ่มสหกรณ์กฟผ.แถลงการชัดไม่เทขายหุ้นไทยหลังพ้น Silent Period วันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้หลังรับฟังข้อมูล 3 โบรกเกอร์ใหญ่เกียรตินาคินภัทร ทิสโก้และบัวหลวงสะท้อนมุมมองเชิงบวกกรอบราคาพื้นฐาน 7 บาท 70 สตางค์ถึง 10 บาท 40 สตางค์ยืนยันหากต้องตัดสินใจขายจะทำแบบ big lot ให้นักลงทุนสถาบันไทยและต่างชาติเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาและบรรยากาศการลงทุนกลต.ดึงเชื่อมั่นนักลงทุนลดกฎช้าเร่งสกัดทุนเทา กลต.เดินหน้ายุทธศาสตร์ปี 69 ถึงปี 71 ภายใต้แนวคิด Building Trust Powering Growth วางเป้าหมาย 5 เป้าหมายหลักยกระดับความสามารถแข่งขันตลาดทุนไทยเสริมความเชื่อมั่นผู้ลงทุนเร่งพัฒนาตลาดทุนดิจิทัลด้านคริปโต ETF ESG ควบคู่คุมเข้มบังคับใช้กฎหมายสกัดทุนเทาลดกฎเกณฑ์ล่าช้าและเพิ่มเสน่ห์หุ้นไทยในเวทีสากล NER ยอดขายปีนี้ 500,000 ตัน ดันรายได้พุ่ง 34,000 ล้าน NER ตั้งเป้าปี 69 รายได้รวมพุ่ง 34,000 ล้านบาท คาดปริมาณการขายยางพารา 500,000 ตัน โชว์ออเดอร์ทะลักล่วงหน้าถึงไตรมาส 2 ปี 69 แล้ว ชูฐานลูกค้าเดิมแกร่ง ขยายกำลังการผลิตใหม่ จากโรงงานแห่งที่ 3 เข้ามาไตรมาส 4 ปี 69 KKP อู้ฟู่กำไรพุ่ง 22% NPL วูบสำรองลดลง KKP กำไรสุทธิไตรมาส 4 จำนวน 1,772 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 22.1% เป็นผลมาจากการขาดทุนรถยึดลดลง ส่วนคุณภาพสินทรัพย์ดีขึ้น ส่งผลตั้งสำรองต่ำกว่าช่วงเดียวกันปีก่อน เงินกองทุนแกร่งขึ้น BIS ratio เพิ่มขึ้นเป็น 17.65% และทั้งหมดนี้นะคะก็คือพาดหัวข่าวเด่นรายวันของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ ส่วนรายการต่อไปกับรายการข่าวหุ้นเจาะตลาด คุณผู้ชมติดตามกันได้นะคะ ทางช่อง YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ รวมถึง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจ ตั้งแต่เวลา 9:15 น.ค่ะ สำหรับช่วงนี้ดิฉันและทีมข่าวของ Stock News Update ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTVออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน